อ่าไม่ สาม ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียแรง ห้า โอเคหกแล้ว ไม่เป็นไร สอง สาม หนึ่ง สองสาม ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ดอ่าได้สิบ สอง ห้า หกเจ็ด แปด เก้าสิบ เอ็ด สองสาม สี่ ห้าสิบหก เจ็ดสิบเออเก่งมากอ่ะมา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  เรื่องเราดูโทรทัศน์ด้วยกัน นะ อ่ะภูมิในรูปเนี้ยเขาดูเรื่องอะไรเนี่ยมีอะไรอยู่ในโทรทัศน์น่ะ
เรื่อง เรื่องทำอาหาร
โอเค
กล้วยมีคนกล้วยคนกล้วย
คนกล้วยโอเค
คนกล้วย
เอ๊ะแล้วเขานั่งดูกันอยู่กี่คนนะนับให้แม่ดูสิ
หนึ่งสามหนึ่งสอง สองสาม
อ่านับเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม
หนึ่งสอง
one
one two three
โอเค three นี่เลข
one two three
three อยู่นี่ลูก ใช้ดินสอเขียนเลข three สิ พร้อม ฮอปเอาสีไปละฮอปเอาสีไปแค่สองอันพอ
ห้า
จ้ะ
สี่ สี่
อ่าแม่ให้อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
แม่
อ่า
แม่
ครับ
ขีดได้ไหม ได้
อ่ะเก่งมากโอเคแล้วทีนี้ก็มาดูหน้านี้ก่อนนะ อันนี้บอกว่า เที่ยวสวนสัตว์นะภูมิใช้สีแดงสีแดงอยู่ไหนเอาสีแดงมา สีแดงพร้อมออกไปแล้วอ่ะอ๋อมีในนี้อีก อ่ะสีแดง ลากเส้นพาครอบครัวของวิวนี่ เด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อน้องวิว ไปให้อาหารยีราฟลากเส้นจากจุดที่วิวยืน ไปถึงยีราฟให้หน่อยลูก ลากตาม
ไหนจุดจุดดีละ
ไปถึงตัวยีราฟเลยลากตามลากตามถนนไป ลากตามถนนเห็นถนนไหมลูก
เป็น
โอเคถนนอยู่ไหน อันนี้เข้าเข้ามาในทุ่งหญ้าแล้วนี่ต้องถนนตรงนี้นี่อ่า ลากใหม่ได้ไหม ไม่ต้องลบครับ ลากใหม่เลย สีมันลบไม่ได้แล้ว โอเค จากนั้นผมก็ระบายสี ผมเคยไปเที่ยวสวนสัตว์ไหม ที่ไหนครับ ดูอะไรบ้าง เห็นอะไรบ้าง เคยเห็นยีราฟไหม
เห็นเห็นยีราฟกับช้างกับวัว กับ
เก่งมาก
กับสิงโต
อืม
กับช้าง
เก่งมาก
ขี่ช้างอยู่นี่
มีกระต่ายด้วยเนอะ มีตั้งหลายตัว
มี มีขีด
อ่ะ ภูมิระบายสี
มีขีดซ้ำไป
โอเค อ่ะ ภูมิระบายสีที่ยังไม่มีสีตัวไหนไม่ยังไม่มีสีบ้าง
ตัวนี้
อ่า ตัวไหนอีก หน้านู้นอ่ะ
กับตัวนี้
โอเค อ่ะระบายไป
อุ้มอุ้มอุ้ม ครูให้ทำอะไรกัน
เก่งมาก ให้ระบายสี อ่ะ ระบายสี อันนี้ให้เสร็จก่อน ยังไม่เสร็จเลยครับ
ชี
ครับ อ่ะ เดี๋ยวแม่เอาให้พร้อม อ่า พร้อม
อา
โอ้ กล้วยสีอะไรเราอ่ะ
อี
สีอะไรกล้วยเราอ่ะ สีเหลือง ว้าว โห ระบายเก่งนะระบายใหญ่เลยนะ กล้วยสุกแล้วเหรอ สีเหลืองอะลูก
ชุบแม่
สุกแล้ว กินได้ไหม กินได้
เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ กล้วยเปรี้ยวเหรอ <laughs> กินไม่ได้เหรอ กล้วยหวาน
หวาน
ครับ อร่อย
ได
อร่อย
ด
อิ่มด้วย
ี
มีวิตามิน มีประโยชน์
แม่
ครับ
แม่แม่ขีดว่าจืดไม่ตรงอ่ะแม่ขีดจืดไม่ตรง
ลบสิเออ
แม่ขีดจืดไม่ตรงอ่ะ
ใจเย็นๆค่อยๆขีดไม่เป็นไร
แม่ขีดจืดไม่ตรงคุณทำให้ดูอ่ะ แม่นี่ นี่ออกเส้นนิดหน่อย
ไม่เป็นไรเลยลูก แค่หนูฝึกทำก็ดีแล้ว หนูพยายามทำ ออก ออกเส้นไม่เป็นไร หนูแค่ฝึกบ่อยๆก็พอ มันก็จะค่อยๆดีขึ้นเองนะครับ มันจะดีเลยไม่ได้หรอก แต่หนูต้องตั้งใจหรอก วิทยาศาสตร์ เดี๋ยวนี้ด้วย อืมค่อยๆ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 ช้า
<laughs>
ๆบายบายตาแล้วเหรอลูกพร้อม
แม่แม่แม่
เออ โอเค เอาข้างนู้นมั่งข้างนู้น
แม่ หนู
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกุดจอบลูกไม่ต้องกุดจอบนี่นี่นี่อันนี้ เออ โอเค นั่นแหละนั่นแหละนี่
ที่เขาให้เขียนไปทางนู้นอะ
อ่ะอันนี้ให้เขียนไปทางโน้นบ้างไปทางซ้าย
แม่
ได้ฝึกหลายๆแบบ ได้หัดทำอะไรหลายๆอย่างอืม ครับลูก
ไปไหนมาโอ้ใส่ชุดพี่ภูพี่พร้อมเหรอพี่ภูมิเหรอ สวยไหม นอนนมไหม นอนได้แล้วเราอ่ะโอ้โห
อะไรโดนปากกินอะไรมา
ซีเนี่ย
อ๋อซีกินไป
พร้อมหนูหนูกินเยอะรู้ตัวปะเนี่ย
อะไรนะ
หนูจะเป็นหมูเนี่ยดูดิดูกางเกงจะหลุดตูดอีกแล้ว
<laughs>
ดูดิ
กางเกงเสื้อพร้อมไอ้เสื้อคลุมมันไม่มียาง
ชี้
<laughs> มันหมดส้ภาพ
ชี ชี้
ซีเก่งมากกินเลย
พอก่อนพอก่อน
ตัวกลายเป็นหมู
เออใช่
อย่ามาบูลลี่น้องนะ <laughs> อืม
พร้อมพร้อมพร้อมครับ
นี่ภูมิตั้งใจมากเลยป้า เยี่ยมมากโอเค
เยี่ยมเก่งสวยโอเคลูกเก่งมาก
อ่าต่อไปวิทยาศาสตร์ for kids อ่ะดูอันนี้นะครับ เดี๋ยวนะลูก
ไม่
เออเขาบอกว่าอันนี้นะ ฝึกการสังเกตลองลากเส้น ว่าตาเอาไว้ทำอะไร หูเอาไว้ทำอะไร จมูกเอาไว้ทำอะไร แล้วก็ปากเอาไว้ทำอะไร ลองดูสิลูก เราหมักกันบ้านไว้นานแล้วไง
อ๋อ
เออ ไม่มีเวลาเลย ถึงเวลาแล้วอ๋ออ๋อ นี่แม่ให้พี่พร้อม นี่เดี๋ยวเขาต้องวาดรูปกระทงหลงทางด้วยนะเนี่ย
อืม
ต้องเปิด
อืม
แล้วตรงนี้ กล้อง
พูดดังๆเลยแม่จะได้ได้ยิน
แล้วอันนี้
หูเอาไว้ทำอะไร เอาไว้ฟังเหรอลูกเก่งมาก อืม อืม ตาเอาไว้ทำอะไร โอ้โห เยี่ยม ถึงแม้ว่าจะดูงงๆไปหน่อย แต่ก็ถูกต้องนะ โอเคอ่ะมาหน้านี้
แม่นี่เขียนก็จบ
ไม่ต้อง นี่จะมาเขียนตรงนี้นี่ ทักษะการสังเกตเรียนรู้อวัยวะเขียน good job นะครับ ตรงภาพที่ใช้ ใช้อวัยวะที่กำหนด อ่ะ สองรูปนี้รูปไหนใช้มือ อันนี้เขาทำอะไรอยู่ครับ นี่ทำอะไรอยู่
แปรงฟันกับล้างมือ
แปรงฟัน อ่ะ เขาใช้ เขาใช้อะไรแปรงฟัน
ไอที่ปีน
ไม่ไม่เนี่ย เขากำลังแปรงฟันเนี่ย เขาเลยจับแปรงเนี่ย เขาจับแปรงด้วยอะไร เขาใช้อะไรจับแปรงเนี่ย นี่อะไร นี่คืออะไร
มือ
เออ เหมือนอันนี้ไหม
ไม่
อ่า ก็ขีด good job ตรงนี้เลย เออ ส่วนอันนี้เขาวิ่งอยู่ เขาใช้มือไหมวิ่งเนี่ย
ไม่ใส่
ไม่ใช้ก็ไม่เขียน good job อ่า เขียนกากบาทได้ อ่ะ ต่อมา อันนี้รูปอะไรครับ
เท้า
อ่า สองรูปนี้ รูปไหนใช้เท้า รูปไหน อ่า เขียน good job รูปที่ใช้เท้า อันไหนไม่ใช้เท้าก็กากบาทไป
ชี้
เก่งมา
ชี้
ก
ทำไม
พอ พอละ อันนี้นะ
ชี้
อ่ะ
ชี้
อันต่อไป
ชี้
C โอเค อ่ะ พร้อมไปให้ป๊าเปิดให้ ให้ป๊าเปิดให้ เขียนเลขหนึ่งต่อให้เสร็จ อืม เลขวัน
พอแล้ว แม่ให้ไหม
ให้ให้อัน
งานเดียวนะพอแล้วนะ
บอกพร้อมดีๆ
โอเค
บอกว่าที่หนู จน
ดนนะลูก ลน ดน ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ
ทัน
หืม ไปไหนจ๊ะ
อุ้ม
กินนั่งกินเดี๋ยวมันจะติดคอ หนูต้องนั่งกินลูกอย่ากระโดดโลดเต้น
นั่งกินกับป๊ามา
อ่ะไปนั่งกินกับป๊าป๊าไปจะได้ไม่ติดคอ โอเค อันนี้ด้วย อันนี้เลขหนึ่งไทยนะลูก เลขหนึ่งไทย ทำกลมๆ แล้วก็งองออ่ะทำจิ
เอาไม่ได้
อ่ะแม่จับมือไหม อ่ะทำกลมๆก่อนนะ เอาจับจับจับดินสอให้ถูก อ่า กลมๆ อ่า โอ้ ช้าๆนะ ไม่ต้องรีบ
แม่ออกตัวเส้นออกไปต่อ
นิดนึงนิดนึงแม่ก็ไม่เห็น อ่ะภูมิทำสิทำต่อ ลองก่อนลองก่อนเดี๋ยวแม่จะดูว่าได้ไหม ลองก่อน ถ้าไม่ได้เดี๋ยวแม่ช่วย อืม ได้ไหมลูก ไหนดูดิ ว้าว ได้ เยี่ยมพยายามดีมาก เอาใหม่ เอาใหม่ มา จับ จับดินสอดีๆ แม่ช่วย
นะ นะ
ลบก่อน ยังลบก็ไม่รู้ไปไหนอ่ะหายหมดอ่ะเราเล่นอ่ะ ต้องซื้อแบบต้องซื้ออย่างละโหลอย่างละโหลเนาะ ซื้ออย่างลบโหลหนึ่ง
เดี๋ยวมา
อ่ะอ่ะจับจับจับให้มันถูกต้อง ดินสอ สองโหลอย่างเงี้ย
ที่เหล่ามันเป็นไง
ที่เหลามันอยู่ข้างล่างไงไอตัวใหญ่ๆกบเหลาดินสอ ใช่ไหม
ออกลอกเส้นนิดหน่อย
โอ้ มา เอา
เลขหนึ่งไทยนะลูกอ่ะมาทำต่อ
น้
ลองดูลองดูเดี๋ยวแม่ช่วย
ไม่ได้
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็แค่ลองดู
เนี่ย
ภูมิก็จะได้เขียนแบบนั้นอะเลขหนึ่งไทยเห็นไหมเนี่ย นี่เลขหนึ่งไทยเห็นไหมตัวนี้เลยลูกดูเหมือนกันไหม นี่ดู เอ๊ะไหนล่ะเหมือนกันไหม
แม่
อืม อืมโอ้เยี่ยมเยี่ยม นั่นแหละทำแบบนั้นแหละ
แม่จับมือพุง
ทำแบบนั้นแหละทำแบบนั้นแหละ
จับมือพุง
ภูมิรู้จักวันลอยกระทงไหมลูก
นั่งเรือ
อันนี้มาเล่นนะ
วันลอยกระภูมิภูมิลอยกระทงเคยลอยกระทงไหมครับ
เราไปทำลอยกระทงบานาน่า
หนึ่งเอาใหม่เอาใหม่ขึ้นเรือมาไหนขึ้นเรือมาไหนขึ้นเรือตู้มา
ใช่ลอยกระทงกล้วย น้องภูมิเคยลอยกระทงไหม
ขึ้นเรือมา
ที่ไหน
ดีนะบ้านเรา
หน้าบ้านเราเราทำยังไงกันนะเล่าให้ฟังสิจำได้ไหม
เรา วางในวางไว้ในน้ำ
เราวางไปในน้ำเราทำอะไรก่อนก่อนจะวางไปในน้ำมาลูก
เอา เอามือตีฟองก่อน แล้วก็
เราทำอะไรเนี่ยเราทำอะไรเนี่ย
แล้วก็ลอยไป นี่จุดไฟ
อ่ะจุดเทียนจุดเทียนกับจุดอะไรนะ
จุด ธูป
อ่าจุดธูปจุดเทียนแล้วก็ไหว้ขอขมาพระแม่คงคา ใช่ไหมครับแล้วก็ปล่อยกระทงให้ลอยไป เนาะพงกระทงน้องภูมิสีอะไรปีที่แล้ว
อย่า
เป็นรูปอะไรจำได้ไหม
อ่ะขึ้นขึ้น
รูปบานาน่า
หมุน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 ไหนอะ
รูปบานาน่า รูปไอ้เจ้ามินเนี่ยนน่ะเหรอ
ฉันไปเที่ยวฉันไป
<laughs> เก่งมาก
อ่ะ
มินเนี่ยนบานา
โอเค
ไม่อะไรอะ
น่า
โอเค ภูมิระบายสีกระทงเลยลูก
มันไม่ขึ้น <laughs> ขึ้นนะขึ้นนะ
ตั้งใจหน่อยลูก ตั้งใจหน่อย ค่อยๆระบาย
อืมอืม อืม
อ่างั้นก็ไม่ต้องทำไม่ต้องเรียนเลยเนอะ ดีไหม
ทำไม
ก็ระบายเสร็จแล้วพอพอระบายเสร็จแล้ว
ไม่เสร็จอ่ะ
ทำไม
ครับ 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 ไอ้นี่นี่นี่
อืมอืมอืมได้ได้ได้โอเค ดอกไม้ด้วยสิลูก
แหมเดี๋ยวไฟดูด
ดอกไม้ใส่เพื่อ ไหว้พระแม่คงคา ดอกสีเหลืองก็ได้เป็นดาวเรืองนะ เดี๋ยวเราจะไปทำกระทงจริงๆกันละ ระบายสีให้แม่หน่อยแม่จะได้ทำเป็น จะดอกไม้สีอะไร